เข้าเขตอำเภอสังขละบุรีแล้วนะครับ เราจะไปเช็คอินที่สะพานไม้หรือที่เรียกว่าสะพานมอญ ไปดูตะวันตกดินกัน ก็เป็นอีกเมืองท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีร้านอาหารมีรีสอร์ทเต็มครับ เมืองท่องเที่ยว จุดชมวิว สะพานไม้ไปไปตามเส้นทางที่เขาบอกนี่แหละ ต้องขึ้นเขาลูกนี้ก่อนไป ว้ายตะวันส่องตา ข้างหน้ามีซาเล้งด้วย โอ้มันขึ้นเขามาอีกลูกหนึ่งแล้ว บ้านวังกะ นี่แหละวัดวังกะวิเวการามหลวงพ่ออุตตมะ สะพานไม้ก็สร้างโดยหลวงพ่ออุตตมะนี่แหละ ลงเขาอีกแล้วครับท่าน บ้านวังกะ สะพานมอญวัดวังวิเวการามเจดีย์พุทธคยาตรงไป ฝากรถกางเต็นท์บ้านสวน
หาที่พักก่อน
ที่พักที่จอดรถด้วย
พี่มานี่ก่อน เมารถแล้วอู้
โอ้ วันนี้เรามาถึงที่อำเภอสังขละบุรีมาที่เรียกว่าฝั่งมอญนะครับฝั่งวัดหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามพักที่นี่ครับบ้านสวนลุงป้อม ไปไปชมสะพานกัน นี่ทางออกสะพานมอญจากบ้านสวนลุงป้อมครับ
ทางออกสะพาน มอญ
สะพานไม้
ติดรถก็ได้
มาถึงแล้วครับสะพานมอญ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งที่เรียกว่าฝั่งมอญนะครับ สะพานไม้อุตตมานุสรณ์ เราจะเดินไปที่สะพานมอญ ทางลงมาที่สะพานก็มีร้านขายของเต็ม สังขละบุรีรูทสามสองสามแผนที่ท่องเที่ยวชุมชนมอญบ้านวังกะ ไป ห้องพักของเราอยู่ที่บ้านสวนลุงป้อมตรงนี้ครับทางข้างสะพานเอง เป็นสะพานไม้ที่เกิดจากแรงศรัทธาของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ ด้วยแรงศรัทธาก็พากันสร้างเป็นสะพานไม้ข้ามลำน้ำแห่งนี้ ฝั่งที่เราเดินมาก็คือฝั่งที่ว่าฝั่งมอญนะครับ เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นเป็นฝั่งไทย เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของนักท่องเที่ยวกางเต็นท์ลอยน้ำ บริการนั่งเรือเที่ยวด้วย ตรงนั้นเป็นศาลากลางน้ำ บริเวณนี้อยู่ตรงกลางสะพานพอดีครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ ศาลากลางน้ำ สามารถเดินลงไปได้ครับ แต่ต้องไปเดินลงจากนู้นจากฝั่ง เดินลงมา อีกมุมหนึ่งหันหน้าให้พระอาทิตย์หน้าแจ่มๆหน่อย <laughs> ที่นี่สะพานมอญ เสาและโครงสร้างทุกส่วนคือไม้ทั้งหมดเลยครับ ครับ
อ้าว
เรือบริการนั่งชมวัด
ตั้งฉายสิ กล้องกี่เก้า ไปไปเด็กกันเกต
อ้าว ตอนนี้เรายืนอยู่ที่แพลอยน้ำนะครับ กลางลำน้ำ มองไปตรงนู้นครับ ว่าจะรอชมตะวันลับขอบฟ้า ปรากฏว่าเมฆบัง โอ้ยโยกเยกโยกเยก วบ อืม เด็กกับน้ำทำไมกล้าจังเลยลูก ไม่กลัวเหรอ
ฝึกว่ายมาครับ
อ๋อฝึกว่ายมาแล้ว โอ้โห ตัวเล็ก เก่งมากเลย เอา เก่งมาก เก่งมาก ตะวันจะลับขอบฟ้าที่สะพานมอญแห่งอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีครับ สวยงามทีเดียว นู่น นี่ครับ ธุรกิจเรือนำเที่ยว เพื่อไปชมวัดจมน้ำ สวยอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เมฆบังพระอาทิตย์ พักค้างที่บ้านสวนลุงป้อม มาทานอาหารเย็นกันที่นี่ครับ หมูกระทะหนึ่งตะวัน คืนนี้ที่สะพานมอญอำเภอสังขละบุรี ไม่พ้นหมูกระทะเหมือนเดิม
ไม่
ฮะ
ยังไม่เคยกินเลย
นะ
นานๆก็กิน
เออเลย กินดิบทุกอย่าง ปลาด้วย แซ่บคือเก่า สะพานมอญในยามค่ำคืน บ้านพักเราอยู่ที่นี่ครับ บ้านสวนลุงป้อม ปู่ย่าหลานสามชีวิตแต่ว่าเช่าหกห้องได้ห้าที่นอน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่บ้านสวนลุงป้อม สนุกของเด็กเขาล่ะ